สวัสดีค่ะ พวกเราทำทำไม
เจอกันอีกแล้ว
เหมือนเดิมชุดเดิม
มุมเดิม
มุมเดิม
รู้เลยว่ากะเอาคุ้มในวันนี้
เวลามีน้อยใช้สอย
ใช้สอยอย่างประหยัด อ่ะคือคือวันนี้เป็นเรื่องที่เรา request มานั่นแหละ เพราะว่าแอบไปเห็นเอ่อซีรีส์เรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่าตัวนายตัวแทน ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ถูกถูกทำมาจากนวนิยาย น่าจะเป็นของทางฝั่งจีน นวนิยายจีนอ่ะ
นิยายแปล
นิยายแปลใช่ใช่ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดใครที่ชอบแนวพระเอกทรงโบ้หน่อย ก็จะต้องดูเรื่องนี้ อ่า จะออกแนวพระเอกทรงโบ้นิดหนึ่งอืม
เฮ้ยนายเน็กมันฟินไปแล้ว มันฟินไปแล้ว
ชอบอะสิชอบแนวนี้หรอ
ชอบไงแบบเออ
เออ
ซึ่งเรื่องนี้เรื่องนี้จะเอ่อนักแสดงเนี่ยก็คือพี่อัพทุกคนรู้จักพี่อัพไหมพี่อัพที่เล่นนับสิบจะจูบอ่า
อ่า
แล้วก็นายเอกจะเป็นอ่าชื่อภูมินะครับอืม
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าใน Official Trailer นะคะ
โอเค พร้อมนะหนึ่งสอง
ผมชื่อโจ เป็น stand-in
ถ้าตัดหัวพี่ออกอะดูยังไงก็พี่ตรง
เวอร์เวอร์ยิม ใครมันจะไปเหมือนกันได้ขนาดนั้นวะ
พี่ตรง
หนึ่งสองสามจะจ้องพี่อีกนานไหมเนี่ย นี่มิงจะย้ายมาอยู่พี่แล้วจริงๆเหรอ
พอดีว่าพี่ตรงเขาจะไปอีเวนต์อะกูก็เลยคิดว่าจะปรับบทให้พระเอกแม่งใส่หน้ากาก แล้วก็ให้มึงเล่นแทนไปเลยโจ
พี่ถูกพุ่มกับไล่ออกจากโปรเจกต์แล้วเอาไอ้โจเสียบแทน
เดี๋ยวผมดูแลต่อเอง
นี่หมิงเป็นอะไรเนี่ยฮะหมิงหึงพี่เหรอ
อย่าหลงตัวเองให้มากนักนะ
เอ้า
พี่มันก็แค่ stand-in
เอ้า
แล้วนายเห็นพี่เป็นตัวอะไรวะ
แรงว่ะ
ตัวแทนของไอ้ตรงใช่ปะ
มีกองหนังนอกมาถ่ายที่บ้านเรานะ และเขาต้องการสตันไทยไปเล่น
กองพวกนั้นแม่งกองเถื่อน ตายห่าขึ้นมาไม่มีใครรับผิดชอบมึงเว้ย
แล้วผมมาอยู่ในร่างใคร ผมอยากจะลองหางานเสริมเป็นสตันดูอะพี่
ไองานสายเนี้ยมันยากเหมือนกันนะเว้ย
เราได้โจคนใหม่แล้วแหละ
เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า
ว่าคุณจำคนผิดแล้วครับ
คนนั้นเขาเป็นสตันเหรอครับ
ใช่ค่ะ เด็กใหม่พี่วูดเขา
คุณชื่ออะไร
โจครับ
ฝากเช็คประวัติที ผมอยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา คุณเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ผมเคยรู้จักอะผมอยากให้คุณมาเป็นตัวแทนเขา
แล้วคุณมาช่วยผมทำไมอะ
ผมทำให้คุณได้หมด ขอให้คุณมาอยู่กับผม คุณเป็นใครกันแน่
เก็บของมาจากบ้านพี่เดลละหมิง
โจ ผมรู้ว่าตอนนี้พี่เกลียดผม แต่ผมจะใช้เวลาที่เหลือ ทำให้พี่กลับมารักผมใหม่อีกครั้ง
เก็บฉันไว้เพื่ออะไร เธอมีฉันไว้แทนที่ใคร ตอบให้ฉัน
เพลงอะ
ได้ไหม ที่สุดของแววตาคนที่เธอมองหา
ผมสัญญานะ ว่าผมจะไม่ทำให้พี่เสียใจอีกแล้ว
คือฉันหรือเปล่า
อ๋อเดือนหน้าแล้วนี่ยี่สิบหกเมษา โอ้ เอามา <laughs> ลงมือก่อน โอเค อ่ะแม่อ่ะต้องถามคนอื่นๆต้องถามคนอื่นๆแล้วล่ะ
ขอเป็นคนสุดท้ายได้ปะ
อ่ะได้อ่ะ
อีไฟก่อนเลย
โอเค นี่คิดว่ามันแอบแบบ feel เศร้าอยู่เหมือนกันนะ
ไม่แอบ มันเศร้าเลย
เฮ้ยแต่ตอนดูอะคือแบบแอบขนลุกอะตอนที่แบบเขาตื่นมาแล้วไม่ได้ไม่ใช่ร่างตัวเองอะเออมันดูแบบดูน่าน่าสนใจดีอะ
แต่กูงง
งงตรงไหน
โจคือใครนะ
โจคือคนแรกปะ
อืมใช่คนแรก
คุณตอนแรกเขาชื่ออะไร
ชื่อโจ
โจแล้วก็โจ
ใช่
แล้วทำไมมันถึงจำไม่ได้
กูงงเหมือนกันกูอยากถามว่าถ่ายใหม่ดีไหม
เออ
เพราะกูงงกูเองอ๋อมึงถ้าไปย้อนดูคลิปหน้ากูขมวดคิ้ว
กูคือกูอะตอนที่บอกว่ากูอยู่ร่างใครวะแล้วร่างใครวะ
กู
ทุกคนอันเนี้ยมันเลียวมากเลยนะเพราะว่าเราอะไม่ไม่เคยดูกันมาก่อนใช่ไหมแล้วก็คืออ่ะเราอะแค่ไปอ่านไอตัวไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ
คำบรรยาย
คำบรรยายแบบว่าเป็นแบบว่าบทคัดย่อเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบไม่รู้เนื้อเรื่องเนื้อหาเลยทุกคนคอมเมนต์กันให้หน่อยนะคะว่า โจคือใคร
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ stand-in คนแรกอะชื่ออะไรนะ
ชื่อโจ
ชื่อโจ
เราพี่บ้าพี่โจโจนั่นคืออะไรหรือเปล่าที่เป็นพระเอกที่เป็นพี่เมฆเล่นปะคือโจ
คือโจโจเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ปะ
ใช่ใช่เออ
ที่เขาบอกมีซีนที่บอกว่าเขาโดนคัดตัวออกเอออะไรด้านหน้าแล้วเขาก็เอาคนนี้มา
ใช่แล้วแล้วแล้วคนนั้นก็เป็น stunt ให้คนชื่อโจ
ไอ้เชี่ยแสดงว่า
มันเป็นกองหนังนอก
ไม่ ไม่แล้วแล้วคนที่โดนเกาะคือ
ไม่ไม่กูรู้ละ กลับใหม่
อ่ะอ่ะเราไปดูไอ้เหี้ยอ่า
โอเคนะ
แล้วก็
ได้
เก็บเอาเนี่ยคนเนี้ย
หัวพี่ออก
อันนี้คือ
อันเนี้ยเขาบอกว่าเหมือนเหมือนตรง
ดูยังไงกันพี่ตรง
ยังไม่
เวอร์เวอร์ยิมใครมันจะไปเหมือนกันได้ขนาดนั้นวะ
พี่ตอง
อ๋อ เหมือนตรงเหมือนตรง
เขาเหมือนตรง
เขาชื่ออะไร
เขาน่าจะชื่อโจ
หนึ่งสองสาม จะจ้องพี่อีกนานไหมเนี่ย นี่หมิงจะย้ายมาอยู่พี่แล้วจริงๆเหรอ
ใช่เพราะหมิงกับโจกูเห็นเขาคือแก้วนี่ไงหมิงกับโจ พระเอกอะชื่อหมิง
แล้วใครที่ตื่นขึ้นมาร่างใหม่
บท
พี่มันก็แค่ stand-in
ตายหาขึ้นมาไม่มีใครรับผิดชอบ
และเขาต้องการ stunt ไทย
ตรงใช่ปะ
มีกองหนังนอกมาถ่ายที่บ้านเรานะ
ก็ไอโจ
และเขาต้องการ stunt
มึงกูงงอ่ะ
ไทยไปเล่น
ไอโจมาขับรถ
ก็ใช่ไงก็ใช่ไงก็คือโจ
แล้วโจตื่นมาในร่างโจ หรือว่าไม่ใช่โจแต่มันอยู่ในร่างโจ
ไม่เนี่ย คนเนี้ยไปอยู่ในร่างคนอื่นแล้ว
ไม่คือ
คือโจไปอยู่ในร่างคนอื่น
โจตัวจริงอ่ะตุย แต่ว่าไม่รู้ใครที่เขามาอยู่ในร่างโจแทนถูกปะเนี่ยคนเนี้ย คือคนเนี้ย
แล้วผม
มันอยู่ในร่างโจ
คือหน้ามันคล้ายกันอะ
เออ
มึงก็ใจพี่ป้ากูถึงได้งงไงว่าเอ้า
โจไหน
ยังไงเนาะ
เนี่ยมึงคอยดูนะ
เออรู้รู้ว่าเป็นคนอื่น อันเนี้ยคือเป็นคนอื่น
เออเนี่ย อันเนี้ยคือคนที่เขาเหมือนจะมาอยู่ในร่างโจแสดงว่าโจตัวจริงอ่ะ
ตุย
ที่เป็นร่างที่เป็นร่างโจตอนแรกอ่ะ
เย่ วิญญาณ
อ่า
คือไปแล้วมึงเข้าใจปะที่เป็นโจที่ว่าชอบกับ
หมิง
หมิงตอนแรกอ่ะ
อ่า
น่าจะไปตั้งแต่ตอนที่ว่ารถอันนั้นแล้วถูกไหม
เออ
ที่รถตกไป
ตกเขาอะ
และอีเนี่ยคือมาอยู่ในร่างโจที่ตกไปถูกปะ
ตกเหว เออ
ก็คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่วิญญาณโจ
แล้ว มาอยู่ในร่างใคร
ร่างโจแต่ใครก็ไม่รู้มาอยู่ในร่างโจ
ผมอยากจะลองหางานเสริมเป็นสตันท์ด้วย
ใช่ไหมกูเข้าใจถูกไหม
กูไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
คือเอางี้นะไอเนก็พยายามจะสื่อว่า
อ่ะ เออ
เออ
คนเก่าที่เป็นแฟนเก่าของไอหมิงอ่ะ
เออตุยแล้ว
เออตุยเย่ไหมหรืออะไรอย่างงี้ และไอคนชื่อโจอ่ะมันมีซีนหนึ่งที่มันไปพูดกับไอหมิงว่า เอาเขาอะมาเป็นตัวแทนใครหรือเปล่า
เออ
แล้วทีเนี้ยมันก็เลยมีซีนหนึ่งที่ว่า ไอคนที่เป็นชื่อโจเนี่ย ไปทำงานเป็นสตันท์
เออ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุทำให้ตกเขาตกเหวอะไรว่าไป
จริง
พอตื่นมาอีกทีในโรงพยาบาลส่องกระจก การเป็นคนอื่นนะที่อยู่ในร่างนั้น
ในร่างของไอโจ
เออในร่างของไอโจ
เออ
ซึ่งไอวิญญาณที่ที่ที่มาสิงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เออ ไม่รู้เป็นใคร หรือจะเป็นคนเก่าของไอหมิง
อยู่อย่าง
เออคน
งง
เออ
ไม่แต่กูว่ากูเข้าใจถูกแล้วก็คือ โจตัวจริงอะไปแล้ว แต่ว่าเป็นใครไม่รู้มาอยู่ในร่างโจแทน
อ่า
อืม
อันนี้มันก็เลยโจมันก็เลยจำหมิงไม่ได้ถูกปะ
งานสายเนี้ยมันยากเหมือนกันนะเว้ย
โจจำหมิงไม่ได้
เพราะว่ามันไม่ใช่โจไงมันคือคนที่
เนี่ยเขาบอกว่าเราได้โจคนใหม่แล้วใช่ไหม
ก็มันอยู่ร่างโจไง
อ่าอ่าอ่า
เข้าใจปะ
แต่เรา
เข้าใจเข้าใจ
แต่เราอะไม่รู้ว่าใครอยู่ร่างโจตอนนี้
เอ แต่มันเป็นร่างโจ
ปริศนา
เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า
นี่ไงเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า เพราะมันเหมือนมีความรู้สึกว่า อีโจเปลี่ยนไปด้วยความนิสัยอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนตอนที่
อาจจะเป็นไปได้
ก่อน เออ นางก็เลยรู้สึกว่ามีความคุ้นเคยกับคนที่นิสัยแบบนี้ หรือจะเป็นคนเก่าของนางที่กลับมาอยู่ในร่างเนี้ย แต่มันมีวิธี ที่
หรือว่าไอคนเก่าอ่ะ ก็คือไอคนที่มาสิงร่างก็อาจจะเป็นแฟนเก่าของหมี
ใช่แต่คือประเด็นอะสิ่งที่สำคัญคือ เหตุใดนางถึงตุยเย่แล้วมาสิงร่างคนนี้เข้าใจปะมันต้องมี feedback กลับไปว่ามันมา
เพราะอีโจ
เออ
มันต้องมี flashback กลับไปให้เราเห็นเพราะว่าอีโจเรารู้ว่ามันไปเป็น stunt
ทุกคนดูนี่นะ สายตาว่างเปล่า
อันนี้แบบเลียวมากแบบงงแต่
แต่แต่ได้คิดว่าพอพอเขานำเสนอออกมาแบบนี้ปุ๊บอะมันทำให้เราอะอยากไปหาคำตอบเลย
เอ
เอออะ
เออ
รู้สึกว่าเริ่มน่าสนใจขึ้น
ถือว่าเป็น teaser เอ้ย trailer ที่ดี
ที่ดี
เพราะทำให้เราอยากดู
ใช่
อยากรู้
สายตาเราว่างเปล่าเลยใช่ปะ
ไม่
อัพด้วยสายตาว่างเปล่ามาก
ใช่
ไม่มึง
หน้าพี่อัพตอนเนี้ยคือหน้ากู
ตอนแรกก่อนที่กูจะย้อนกลับมากูแบบ
เออ
โจคือใคร
จริงอะ
แล้วใครคือโจ
ต่อ
ว่าคุณจำคนผิดแล้วครับ
คนนั้นเขาเป็นสตันท์เหรอครับ
ใช่ค่ะ เด็กใหม่พี่วุฒิเขา
คุณชื่ออะไร
โจครับ
ฝากเช็คประวัติที ผมอยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา คุณเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ผมเคยรู้จัก
มันคงไม่
ผมอยากให้คุณมาเป็นตัวแทนเขา
แล้วคุณมาช่วยผมทำไมอะ
ผมทำให้คุณได้หมด ขอให้คุณมาอยู่กับผม
หรือว่าเป็นเพราะว่านิสัยของโจคนที่มาอยู่ในร่างโจเนี่ยมันคล้ายๆอาจจะเป็นแฟนเอ็กซ์อย่างที่แพทบอกอาจจะเป็นแฟนคนเก่าของ
อืม
หมิงก็ได้ถูกปะ
อืม
เลยมีความนิสัยใกล้กันแบบคล้ายกันแล้วหมิงเหมือนยังรักคนคนนั้นอยู่อาจจะตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมพอมันนิสัยคล้ายๆปุ๊บหมิงก็บอกว่าอยากให้มันเป็นตัวแทนคนคนนั้นไงหรือไม่อาจจะก็คือกลายว่าเป็นคนคนนั้นที่มาอยู่ในร่างโจก็ได้
อืม
อืม
ถูกปะ
อืม
ไม่พอเราไม่มีอะไรในหัวมันก็จะเป็น
คุณเป็นใครกันแน่
เก็บของมาจากบ้านพี่เดลละหมิง
โจ ผมรู้ว่าตอนนี้พี่เกลียดผม แต่ผมจะใช้เวลาที่เหลือทำให้พี่กลับมารักผมใหม่อีกครั้ง
เห็นไหมกลับมารักใหม่อีกครั้ง
เออ อาจจะเป็นแฟนเก่าหรือเปล่า
เออ
กลับมารักใหม่อ่ะ
ใช่พอจะไปคำว่ากลับมารักใหม่ใช่ว่ามันต้องเคยรักกันมาก่อน
แสดงว่า
ไม่เนี่ย
ต้องเคยทำอะไรผิดกับเขาแน่เลย
มันก็คือคนคนเดียวกับคนแรกที่ต้นต้น อี พี นั่นแหละ
เขาก็บอกอยู่ว่าเขาตื่นมาในร่างใครก็ไม่รู้
ก็มันเป็นร่างคนอื่นไง แต่เนี้ยเขาพยายามถ่าย
เป๊ะเป๊ะ
เขาพยายามถ่ายให้มันเป็นเขาอยู่ไงมึง นึกออกปะ
โจอยู่อย่าง อีนั้นก็โจ อีนี่ก็โจ โจอยู่อย่างนั้นร่างใหม่กี่โมง
ชาวเน็ตทุกท่านอธิบายด้วยคอมเมนต์ข้างล่างเพื่อช่วยทุกคนออกจากปัญหานี้ด้วยเถอะ
ไม่กูว่านะอีซีนเนี้ยน่าจะเป็นซีนที่ว่า เหมือนเขารู้แล้วว่าคนที่อยู่ในร่างโจอะเป็นคนเก่าเขาเขาเลยบอกว่า
กลับมาเริ่มต้นใหม่
เออกลับให้กลับมารักใหม่อีกครั้งเพราะมันอาจจะเป็น
เออกลับมาใหม่
คือโจไง
ช่วง
อ๋อ
หยุดโจหยุดโจก่อนตอนนี้
โจขอบคุณโจที่มาสิงร่างโจ
โจ
เอางี้นะ นี่คิดว่าคำเมื่อกี้ที่นางบอกว่า
อืม
กลับมารักนางใหม่อีกครั้งได้ไหม
อืม
กูว่าแต่อดีตอ่ะ ก่อนที่เขาจะตัวเย่กลายมาเป็นวิญญาณที่มาสิงอ่ะหรืออะไรเงี้ย กูว่าเขาอะต้องเคยทำผิดกับคนเก่ามาก่อน
อ่า
แล้วแบบเหมือนมีเหตุการณ์ทำให้เขาแบบกลับมาเจอกันอ่ะ แล้วเหมือนรู้ว่าแบบเป็นวิญญาณคนอื่นอะที่ไม่ใช่โจตัวจริงอะเขาถึงใช้คำพูดว่าเอ้ยช่วยกลับมารักเขาหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็วิญญาณอาจจะเป็นแฟนเก่า
นี่ไงเขาบอกว่าโจสตันแมนของตรงตรงตรงเนี่ยคือน่าจะเป็นคนที่พระเอกอะเคยเคยเออเคยรัก
คนแรกไงที่ ที่โกรธ
พี่เมฆไง
แต่
อ่ะ
อันนั้นน่ะ
ว่า
ที่โกรธอ่ะ
รู้
อ่ะแต่ว่าแต่ว่าโจเนี่ยคือนายเอกเว้ยนะแล้วเสร็จแล้วบังเอิญได้พบกับหมิงหมิงก็คือพระเอกใช่ไหมเด็กหนุ่มผู้ทะเยอทะยานเอ้ยทะนงตนความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากความปรารถนาการเป็นตัวแทนทำให้โจถูกชะตาโชคชะตานำชักนำพาไปสู่ความตายและชีวิตใหม่โอกาสครั้งใหม่ในชีวิตใหม่และคนรักคนเดิมแปลว่าคนเนี้ยที่อยู่ในร่างเนี้ยก็คือโจก็กูบอกแล้วว่ามันเป็นโจ
อ่า โจอยู่ยาว
งงอ่ะ
ไม่อ๋อแสดงว่ากูรู้กูกูเข้าใจละกูเข้าใจละ
เออ
คือมันเป็นโจที่เขาถ่ายหน้าโจที่จริงอ่ะมันเป็นวิญญาณอีโจตอนแรก
อืมอืมอืม
แต่ว่าที่เป็นหน้าที่เป็นร่างใหม่คือร่างที่อยู่ในกระจก
อืมถูกถูก
แสดงว่าอีคนในกระจกอ่ะไม่ใช่คนที่มาสิงแต่อีคนในกระจกคือร่างใหม่
ใช่ ใช่มึงเข้าใจกูหรือยัง
แต่ว่า โอเคกู get ละกู get ละ โจอยู่อย่างนั้น
กูก็ว่ามันเป็นโจแล้วโจอีก
โอ้ โจแล้วโจอีก กูเข้าใจละโอเคเดี๋ยวกูกูขอกูขอ
เออเออ
recap อ่ะกูจะ recap ให้ฟัง
เออ
มากูขอขอเปิดไปหน้าแล้ว
โอเคได้ไหม
อันนี้แบบเลียวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบหน้าโง่มากอะตั้งแต่เริ่ม
เออเนี่ย โอเคกูจะ ขอ recap
อ่ะ
นี่
อันเนี้ยคือเจ้าของร่าง
นี่คือ นี่คือร่างใหม่เอ้า
อืม
อะไรเนี่ยฮะอะไรพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถูกละอันเนี้ยคือร่างใหม่
เนี่ยคือร่างใหม่ที่โจ
อืม
แล้วผม
ที่โจเข้าไปอยู่
มาอยู่เออแต่ว่าที่เราถ่ายเราเห็นเป็นหน้าอีโจคนเดิมเพราะว่า
อืม ใช่เขาต้องการทำให้เห็นอ๋
เขาเป็นตัวหลักไงเอ
อ๋
อ
อ
อ
เข้าใจไหม
เหมือนอันนี้ไง ปรมาจารย์ลัทธิมารเวยอิง
ถูกเว่ยอิงความจริงแล้วหน้าเว่ยอิงเนี่ยมันเป็นหน้าของโมโมเสี่ยวหยี่
โมสุนี่ใช่โอเคกู
ใช่
get ละ
อ่ะกูรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงหานักแสดงที่หน้าใกล้เคียงกันเพราะกูดูตอนแรกที่เราดูอะ first impression เลยอะ
เอ อ โจไหน
โจไหน <laughs> ใช่ไหมแล้วหน้าคือแม่งละไม้คล้ายกึ่งไทป์เดียวกันเลย
กูจะถามว่า
มึงไปตัดขยี้ให้ได้เลยนะ
คือ
<laughs>
พอ
แบบคุณพี่อันนี้แบบงงแบบจริงโดยแท้
โจ โจอยู่อย่างนั้น
อ่ะพอเคาะไปเคาะมาอ่าเริ่มเก็ตละกัน
อ่า
เออเพราะกูจำได้ว่าโจมันก็คือในเอกนะเว้ยเออ
นั่ง
ก็คือไม่คือร่างนี่คือร่างใหม่ของโจไง
ใช่ใช่
มันก็เลยคุ้นเคยว่าเป็นโจอีโจที่เป็นเคยเป็น stand-in ตอนนั้นไง
เออ ใช่ถูก
โอเคกูเข้าใจละ
และนั่นแหละโอเคค่ะทุกคนสำหรับ
เหนื่อยอ่ะ
สำหรับเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้
ไม่ มึงดูหน้าอีฝ้ายก่อน
เข้าใจยังอ่ะ
อ๋อไม่
เข้าใจเข้าใจ
เออแต่ว่าตอนแรกอะอีฝ้ายไง
<laughs> กูแบบ
เออเออ
อะไรอะคุยอะไรกันวะ
เดี๋ยวอีโจไม่จบ
เออนี่ อันนี้ค่ะก็ทุกคนอ่านน่าสนใจไหมก่อนจะไป น่า
น่าสนใจ
น่าสนใจ
เพราะมันทำให้เราอยากดู
ถูก
มันทำให้เราเถียงกันได้
คือคือใคร
ไม่ก็ถามคือว่าสรุปโจอยู่อย่างนั้น
เออ
นี่คิดว่า อ่ะร้อยทั้งร้อยนะ เกินครึ่ง ฉันว่า feel เดียวกันกับเรา โจไหนเนาะ
ถ้าสมสมสมมติคนที่เขาไม่ได้อ่านนิยายมาไง
ไม่เดี๋ยวไม่คนอื่นเขาก็เข้าใจว่าอ๋อเนี่ยคือร่างโจมีแค่เรา
ใช่เออ
อาจจะมีแค่เราก็ได้
คืออันเนี้ยส่วนตัวนะ ไม่มีความรู้พื้นฐานใดๆมาก่อน
เออ
เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้เลย
ว่าไอเตยอยากดู
เออ เพราะว่า อ่ะ นาง request มา ฉันก็แบบไม่ได้มีความรู้ไม่ได้ไปหาอะไรเพิ่มเติม คือแบบเน้น real คือมานั่งดูเลย ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นว่าแบบ
แต่ว่า
มันเป็นยังไง
เราอาจจะต้องทำการบ้านขึ้นหน่อย
ใช่
เดี๋ยวมันก็จะเป็น
อีกเยอะ
โจอยู่อย่างนั้น
ใช่โอเคสำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ไม่ดูหน้าอีไฟ
ไม่ไม่ไม่คือคือคืออัดเสียงอ่ะมันเหมือนมันมันพักแบบนิดนึง
ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องทำทำไมด้วยนะคะ เพราะว่าก็อยู่อยู่ อยู่อย่าง
ก็โจอยู่อย่าง
บ๊ายบาย
บาย